วันนี้มายามรอบตอนเช้าครับผม เข้าคู่ครับ ช่อนครับ เพิ่งดูไปสองลูกครับ เข้าลูกหนึ่งเด้อพี่น้อง โตงามครับผม โตกำลังดีครับผม น่าจะใส่โลครับ วันนี้ก็มาแต่ยามเบ็ดพี่น้อง <laughs> ใส่เบ็ดไปแปดหลัง ได้ปลามาโตหนึ่งครับผมเนาะ ปลาค่อคือกันครับผม นี่เป็นปลาเบ็ดครับผมพี่น้อง ปลาค่อ นี่มาเบิ่งลอบครับผม เข้าคู่เลยมื้อนี้ น้ำขึ้นครับที่หมายเฮา อันนี้เขาเรียกว่าหนองประปา ในอำเภอปราณบุรีครับผม เนี่ยน้ำกำลังขึ้นพี่น้อง ก็เลยเอาลอบมาใส่ครับผม เดี๋ยวสิได้เอาลอบมาใส่อยู่ครับ น้ำขึ้นเรื่อยๆอยู่ นี่ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเขตรอยต่อครับ ระหว่างอำเภอปราณบุรีแล้วก็หัวหินครับผม มองไปเขาทางหน้านี่ก็จะเป็นหัวหินละ อำเภอหัวหินนะครับเนาะ เป็นเขตรอยต่อ แต่เฮามาเบิ่งนี่ ปลาของเราวันนี้ โอ้โห หมานอีหลี โตใหญ่ครับผม เข้าคู่เลย สุดยอดครับผม